บ้านไหนที่มีลูกน้อยวัย 10 ถึง 12 เดือนมาฟังทางนี้ค่ะมามีมีวิธีในการที่จะมาช่วยเสริมพัฒนาการของลูกน้อยในวัยนี้กันค่ะ ฟังแล้วทำตามได้ค่ะ เด็กในวัย 10 เดือนแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางบ้านก็เริ่มคลาน บางบ้านก็เริ่มเกาะยืน หรือว่าอย่างน้องซาสิเนี่ยบอกเลยว่าคือตอนนี้เดินจะวิ่งอยู่แล้ว แต่เนี้ยก็ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เครียดหรือกังวลเนาะเด็กแต่ละคนมันก็มีความเร็วความช้าที่ไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถช่วยเสริมความแข็งแรงของลูก แล้วก็ทำให้เขามีความสุขแล้วก็สนุกไปได้ค่ะ อย่างแรกเลยคือการฝึกหรือว่าพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ อย่างศศินเองใช่ไหมคะเขาเริ่มเดินแล้วเนี่ยอย่างมามีก็จะช่วยในการพาเขาเนี่ยไปเดินในพื้นผิวสัมผัสต่างๆ เดินทั้งบนสนามหญ้าเดินทั้งพื้นที่เป็นพื้นปูน หรือแม้แต่พื้นถนนในหมู่บ้านที่มันปลอดภัยนะหรือแม้แต่การปีนป่ายอันเนี้ยบ้านฝ้ายก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่เราก็ต้องคอยดูลูกอยู่ใกล้ๆ อย่างบันไดเองอะเราก็ไม่ปล่อยให้เขาปีนตามลำพัง แต่เราจะประกบอยู่ใกล้ๆเขาสอนให้รู้ว่าควรทำยังไงถึงจะปลอดภัยนั่นเองค่ะ อันที่ 2 คือฝึกพัฒนาการด้านการสื่อสารค่ะ คือในวัยนี้เขาจะเริ่มออกเสียงเป็นบางคำได้แล้วนะคะ อย่างศาสินเนี่ยเขาก็จะมีคำว่าแบบ อะไรของเขาก็จะออกเสียงแบบนี้ ซึ่งเราเสริมเขายังไง เสริมได้ด้วยการที่เราค่อยๆ ฝึกพูดกับเขาโดยทำปากกว้างๆทำปากใหญ่ ๆ ชัดๆ เช่นสอนน้องว่าแบบมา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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเด็กเขาจะเริ่มมองปากของคนที่แบบเลี้ยงดูเขา แล้วก็สอนคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์แค่คำเดียวนี่แหละ ง่าย ๆ ช้าๆ ฝึกให้เขาทำเขาจะมีความพยายามที่อยากจะฝึกพูดตามเราที่สำคัญ การอ่านหนังสือนิทานที่มีคำศัพท์ต่างๆ ก็สามารถช่วยลูกได้ค่ะ และอย่างที่ 3 ก็คือฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ฝึกจากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ เช่นการหยิบการจับต่างๆ อาจจะเป็นการหยิบผ้าที่ใช้แล้วไปใส่ในตะกร้า หรือการเปิดปิดสวิตช์ไฟอะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้กล้ามเนื้อหรือว่าใช้มือของเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็ให้มันลิงก์กับชีวิตประจำวันที่ทำอยู่มันก็จะเหมือนเป็นการที่แบบไม่ได้บังคับลูกให้ทำแต่ว่าฝึกให้เขาได้เรียนรู้และฝึกเป็นการช่วยเหลือตัวเองไปในตัวด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะหม่ามี้ฝ้ายก็ไม่ได้ฝึกลูกแบบจริงจังเอาเป็นเอาตายนะ แต่ว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยเราค่อยๆ ใส่ไปในชีวิตประจำวันในแต่ละวันที่เขาทำคืออย่าไปเครียดหรือว่าอย่าไปเร่งรัด แต่ถ้าลูกทำได้พ่อแม่ก็มีกำลังใจที่ดีเนาะเพราะว่าการพัฒนาลูกด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่นแบบนี้ฝ้ายเชื่อว่าลูกเขาสัมผัสได้ค่ะ หรือบ้านไหนมีทริคอะไรในการพัฒนาลูกๆของท่านนะคะ สามารถพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ